สวัสดีครับ ผมนายพีรภาส ดาษจันทึก รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สามเก้าหก ครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ วันนี้จะมาทำเกี่ยวกับเครื่องมือ Polygon ครับ มาเริ่มกันเลย เราก็จะเริ่มจากการเปิดหน้า SolidWorks ขึ้นมาก่อนครับ ให้เราเลือกไปที่ Part ครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นหน้า State แบบนี้ครับ ให้เราเลือกไปที่ Sketch ครับ จากนั้นก็เลือกไปที่เครื่องมือ Polygon ครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นลักษณะของเพจแบบนี้ครับ ให้เราเลือกไป เราก็เลือกเป็น Front Plate ครับ จุดแรกที่เราจะทำก็จะเป็นสามเหลี่ยมครับ ให้เราเลือกไปที่ พารามิเตอร์ ครับ ให้เราเปลี่ยน พารามิเตอร์ เป็น สาม ครับ จากนั้นให้มาจดที่จุดตรงนี้ครับ แล้วก็เริ่มสร้างสามเหลี่ยมครับ จะเห็นได้ว่าจะมีวงกลมอยู่ด้านในครับ ให้เรากดไปที่ Start Dimension ครับ เพื่อกำหนดรัศมีของวงกลมด้านในครับ เราจะกำหนดรัศมีของวงกลมด้านในให้เป็น ห้าสิบ ครับ จะเห็นได้ว่าสามเหลี่ยมภาย สามเหลี่ยมด้านนอกยังเป็นสีน้ำเงินอยู่ครับ แล้วก็ยังสามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ ให้เรา ให้เราคลิกไปที่จุด โอเค แล้วก็กด Ctrl ไปที่ตรงนี้ มันจะขึ้นเป็นลายสามนะครับให้เราเลือกไปที่เส้นหนึ่งครับ จุดปลายยอดของสามเหลี่ยมครับ แล้วกด Ctrl ไปที่นี่ครับ ก็จะขึ้นเป็นครับ หลังจาก หลังจากที่เรากด Ctrl C Ctrl ไปที่จุดนี้ครับ เราจะกดไปที่ Horizontal ครับ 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 หลังจากนั้นเราก็จะมากำหนด เราจะมาเริ่มทำวงกลมครับ เราจะมาทำสี่เหลี่ยมครับ ให้กดไปที่ Polygon เหมือนเดิมครับ แล้วก็กำหนดจุดครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้เป็น Smart Dimension เหมือนเดิมครับ เพื่อกำหนดรัศมีของวงกลมด้านใน เราจะกำหนดรัศมีด้านในเป็น สี่สิบ ครับ แล้วก็เราจะทำให้ตัวสี่เหลี่ยมของเราเชื่อมกับตัวสามเหลี่ยมครับ เราจะเลือกจาก แล้วกด อี เอส ซี เพื่อนำ Smart Dimension ออกครับ แล้วเราก็จะเลือกที่จุดปลายของสี่เหลี่ยมครับ หลังจากนั้นก็กด Control แล้วก็คลิกที่จุดปลายของสามเหลี่ยมครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกไปที่ Coincident ครับ จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นเราจะมาเริ่มทำห้าเหลี่ยมครับ ให้กลับไปให้กดไปที่ Polygon เหมือนเดิมครับ แล้วเปลี่ยนที่ Parameter เป็น ห้า ครับ แล้วก็เลือกที่จุดยอดเดิมครับ แล้วกด หลังจากได้รูปสามห้าเหลี่ยมดังกล่าวมาแล้ว เราก็จะกดไปที่ Smart Dimension เหมือนเดิมครับ เพื่อกำหนดรัศมีของวงกลมด้านในครับ เราจะกำหนดที่ สี่สิบ ครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำให้จุดห้าเหลี่ยมตรงกับสามเหลี่ยมปลายยอดของวงกลมครับ ครับ ให้เราเลือกไปที่ Vertical ครับ Vertical ครับ จะได้ลักษณะดังกล่าวครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำหกเหลี่ยมครับ ให้เลือกไปที่ Polygon แล้วก็เปลี่ยนที่ Parameter เป็นหกเหลี่ยม เป็นหกครับ หลังจากนั้นให้เราใช้ Smart Dimension เพื่อกำหนดรัศมีด้านในครับ เราจะกำหนดรัศมีเป็น สี่สิบ ครับ หลังจากนั้นให้กด อี เอส ซี เพื่อนำ Smart Dimension Smart Dimension ออกครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราคลิกที่จุดปลายยอดครับ แล้วก็ Control เลือกที่สามเหลี่ยมครับ จะเห็นเป็นลายสองและ point ยี่สิบสามครับ ให้เราเลือกไปที่ Coincident ครับ ครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณครับ